ข้อที่ 35 นะครับ ก็เป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะฮะ จำนวนเชิงซ้อนส่วนใหญ่ที่เขาออกนี่จะชอบออกเป็นเรื่องของ absolute นะฮะ absolute แล้วก็จะใช้เทคนิคเดิมตลอดเลยก็คือ absolute ก็คือผลคูณของ z กับ z bar z conjugate นะฮะ แล้วข้อนี้ก็ยังคงใช้เทคนิคนี้อยู่เช่นกัน เราเริ่มจากที่โจทย์บอกว่า absolute ของ z1 บวก z2 เท่ากับ 3 นะฮะ เราก็รู้มาดิบดีแล้ว นะว่า absolute ก็คืออะไร ยกกำลังสองนะฮะ ยกกำลังสองด้วย z1 บวก z2 คูณกับ z1 บวก z2 ที่ใส่ conjugate คูณกันมันก็คือ absolute ยกกำลังสอง แต่ absolute มันได้3ยกกำลังสองก็เลยได้9ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็กระจายกระจงกระจายไป ก็จะกลายเป็น z1 คูณกับ z1 สังยุคบวกกับ z1 z2 ยุคบวกกับ z2 z1 ยุคบวกกับ z2 z2 ยุคเท่ากับ9นะฮะ ทีนี้ z1 คูณ z1 สังยุคก็คืออะไรตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ absolute ของ z1 ยกกำลังสองใช่ไหม ส่วนตัวนี้ นะฮะ ก็คือ absolute ของ z2 ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้น absolute z1 โจทย์บอกว่า3นะฮะ ยกกำลังสองซะอีนี่ก็กลายเป็น9 เพราะฉะนั้น 9 9 ก็ตัดกันถูกไหม เพราะฉะนั้นนะฮะเราก็เลยเหลือ z1 z2 สังยุคบวก z2 z1 สังยุคบวกกับตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วนะ absolute ของ z2 ยกกำลังสองเท่ากับ0นะฮะ ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ก็เก็บไว้เป็นสมการที่1นะฮะ ทีนี้มาดู สมการนี้ต่อ ก็เทคนิคเดิม absolute นะฮะ ก็ยกจับยกกำลังสองก่อน พอยกกำลังสองนะฮะ absolute ที่ยกกำลังสองก็คือ ผลคูณของตัวมันเองกับสังยุคของมันนะฮะ ซึ่งสังยุคของตัวนี้ก็คือ z1 สังยุคลบ z2 สังยุคใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันต้องมีค่าเป็นตัวนี้ยกกำลังสองก็คือ29คูณ3เป็น27แล้วก็ตรงกระจายนะฮะ ก็จะกลายเป็น ก็เป็น absolute z1 กำลังสองเลยนะ คือ z1 เจอกับ z1 สังยุคก็คือ absolute ยกกำลังสอง แล้วก็กระจายต่อนะฮะ ก็เป็นบวกกับ z ไม่ใช่ ลบ z1 z2 สังยุค แล้วก็ลบ z2 z1 สังยุค แล้วก็บวก absolute z2 ยกกำลังสองเท่ากับ 27 อันนี้ให้ไว้เป็นสมการที่2 นะฮะสังเกตว่าถ้าจับบวกเอา1บวกกับ2เนี่ยอีเจ้า2ตัวนี้ หักล้างเนาะส่วนตัวนี้คืออะไรยังไม่ได้ทำเลยคือ9ใช่ไหมตัวนี้คือ9นะ เปลี่ยนเป็น9นะฮะจับบวกกันนะฮะพอจับบวกกันตัวนี้ตัวนี้ก็ ตัดกันใช่ไหมไม่เหลือที่ขีดเส้นใต้คือไม่เหลือส่วนตัวนี้บวกกันก็กลายเป็นอะไรฮะ2ของ absolute z2 ทั้งหมดยกกำลัง2ตัวนี้9ใช่ไหมฝั่งนี้รวมกัน0เจอ27ได้27ย้าย9ไปลบก็ได้18เพราะฉะนั้น absolute z2 ทั้งหมดยกกำลัง2ก็คือ9นะฮะก็เลยได้ว่า absolute z2 ก็คือ3ถูกไหม absolute z2 คือ3ทีนี้ absolute z2 คือ3ก็เอาไปแทนใน1นะฮะแทนใน1เราก็จะได้ว่า z1 z2 สังยุกต์บวก z2 z1 สังยุกต์เท่ากับตัวนี้เนี่ยมันคือตัวนี้คือ3ยกกำลัง2คือ9เพราะฉะนั้นบวกของ2ตัวนี้ย้ายไปติดลบ ก็เป็นลบ9เพราะฉะนั้นก็แทนค่านะฮะก็จะได้ว่า absolute ของ 11 z1 สังยุกต์ ลบกับ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะ 5 z2 ส่วนด้วย z1 z2 สังยุกต์ บวกกับ z2 z1 สังยุกต์นะฮะอันนี้ก็ มองไม่เห็นโอเคเห็นแล้วก็จะกลายเป็น 11 คูณกับขนาดของ absolute z1 นะฮะโจทย์บอกว่า3แล้วก็ลบ15คูณกับขนาดของ absolute z2 ซึ่งหามาแล้ว3อีก นะฮะส่วนข้างล่างใส่ absolute ก็คือใส่ตัวนี้9โอเคไหมคิดเลขออกมานะฮะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ z เอ๊ะเดี๋ยวนะเราอ๋อโทษตัวนี้มันเป็น z1 สังยุกต์ใช่ไหมฮะเป็น z1 สังยุกต์เรายังไม่ได้หาคือ เรารู้ว่า แต่มันเท่ากันนะฮะ absolute z1 กับ absolute z1 สังยุกต์มันเท่ากันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะมีอะไรผิด นี่11นี่ อ๋อนี่เลข5นี่มัน absolute นะฮะเพราะฉะนั้นนี่เลข5 sorry นะก็กลายเป็น11คูณ3ลบ5คูณ3นะฮะ11ลบ5ได้6เนาะแล้ว6 3ก็18ก็18ส่วน9ก็ได้2เพราะฉะนั้นก็ตอบ2นะครับ